ดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับเลขนาคราช <coughs> คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลมัดรวมฮานอยของวันที่ 4 เมษายน 2568 เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ 5 เมษายน 2568 แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูผลสรุปและดูแนวทางของวันที่ 5 เมษายนนั้น เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปกันก่อนนะครับ เลขนาคราชวันที่ 4 เมษายน 2568 มัดรวมฮานอย เลขนาคราชวางรูดไว้ 1 กับ 2 1 เข้ากี่ครั้งครับ 1 นะครับ 1 มา 1 ครั้งครับ 2 ครับ 2 มา 1 ครั้งนะครับ วันนี้นะครับตัวรูดเข้าน้อยนะครับ เข้า 2 ครั้งนะครับ แต่ก็ยังเข้าอยู่นะครับผมยังเป็นแนวทางที่ดีอยู่นะครับ มาดูครับผม นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจผลออกอะไรครับ ฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก 71956 นะครับ ก็เข้าไปที่ 9119 บนนะครับ แล้วก็เข้ารูด 1 นะครับ ก็ดีใจด้วยครับผม FC นะครับ เปิดหัวมาก็ได้ 2 เด้งนะครับผมเข้าคู่เจาะด้วยเข้าตัวรูดด้วยนะครับผม ดูต่อครับผม ฮานอยกาชาดผลที่ออก 64559 นะครับ ก็ไม่เข้าครับผมฮานอยกาชาดไม่เข้าหลุดนะครับผม ดูแนวทางตัวเดินของตัวเลขเราก็จะเห็นนะครับผม 94 มา 95 นะครับผม 34 มา 45 นะครับผม นะครับ นะครับผมเพราะนั้นตัวเลขสูตรนี้นะครับผมยังเดินดีมากนะครับผม ฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออก 47240 นะครับ ก็ไปเข้า 0440 คู่เจาะคู่เน้นนะครับเลขขนาดเน้นไว้แค่ 3 คู่นะครับใน 15 คู่นี้นะครับ ก็เข้าไปที่พิเศษ 40 นะครับผมก็ดีใจด้วยครับผม FC นะครับ เข้ารูด2บนครับผมนะครับฟาดเด้งๆไปอีกแล้วนะครับผม2เข้ามา 2 ครั้งนะครับผม FC และกระ นึกว่ามาแค่ครับผมเป็น 3 ครั้ง นะครับ ดูต่อครับผมฮานอยปกติผลที่ออก 40978 ก็เข้าไปที่ 9009 นะครับผมบนนะครับผมนะครับ
อันประกอบไปด้วยน้ำผึ้ง
นะครับ
น้ำมัน
ดูต่อครับผมฮานอย
เนยและถั่วงา
VIP ผลที่ออก 93892 ก็เข้าไปที่
ข้าวโพด ในขณะที่กำลังก่อไฟอยู่เนี่ย
92 บนนะครับผม
เดือดร้อนถึงพระอินทร์
นะครับ ล่างนะครับผมแล้วเข้ารุด 2ล่าง
พระอินทร์ก็เลยมาปรากฏตัวเป็นคนธรรมดาผิวด่าง
นะครับก็ฟาดเด้งๆไปอีกแล้วนะครับก็ดีใจ FC ด้วยนะครับผม
ก็เลยถามว่า ป้า
นะครับ
ป้ากลัวใครจะแย่งกินหรืออาหารอันปานีจึงต้องมาทำอยู่ในป่าช้า
สูตรของเราก็ยังคงเดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับผม ไปดูไทม์ไลน์ย้อนหลังสัก 2-3 วันนะครับ
ให้ผมถามหน่อยป้าชี้แจงให้ฟังบ้านป้าไม่มีหรือ
วันที่ 3 เข้าไป 5 คู่นะครับ วันที่ 4 เข้าไปนะครับวันที่
จึงต้องมาก่อไฟทำอาหารอยู่ในป่าในดงเช่นนี้
4 เข้าไป 5 คู่ วันที่ 2 เข้าไป 5 คู่
นายแก่คนนี้พูดด้วยน้ำตานองหน้าว่าบ้านป้านั้นมีอยู่แต่ก็เหมือนไม่มี
วันที่ นะครับ วันที่ 1 เข้าไป 3 คู่ วันที่ 31 เข้าไป
ลูกชายกับลูกสะใภ้
4 คู่นะครับ
ได้ขับไล่ฉันหนีจากบ้าน
วันที่ 30 เข้าไป 4 คู่
ลูกสาวของฉันก็ทิ้งหนีไปตามชายแล้ว
นะครับ คู่เจาะยังเดินดีครับผมมาดูต่อครับวันที่นะครับ
ฉันจึงมีมารเหลือไม่ ฉันมาทำอาหารที่นี่เพื่อจะทำบุญอุทิศหาพระธรรม
ต่อไปวันที่ 5 นะครับ
พระธรรมคือคุณงามความดีในโลกนี้คงตายไปหมดแล้ว พระอินทร์บอกว่าธรรมยังไม่ตายหรอกป้าธรรมยังอยู่จงกินเองเถอะ ไม่มีทางที่จะเหลืออยู่ได้ในโลกนี้ ใครบอกป้าว่าพระธรรมนั้นตายไปพระธรรมไม่มีอยู่
5นะครับผมเมษายนนะครับผม
ฉันคิดเอาเอง
68
ฉันคิดเอาเองไม่มีใครบอกทำไมป้าจึงได้แนวคิดอย่างนี้ ลูกของฉันสองคนเลี้ยงมาตั้งแต่ตัว
มัดรวมฮานอยนะครับ
น้อยๆตัวแดงๆปีนช่องเข้าฝาหอยตั้งแต่น้อยถึงใหญ่ พ่อตายตั้งแต่เล็กๆพอโตมาแล้วลูกสาวก็หนีตามชายทิ้งฉันไป พอลูกชายได้ภรรยามาไอ้ลูกสะใภ้ก็รวมกันขับไล่ฉันหนี
เลขลาดวางรูดไว้6 กับ 7นะครับ
บุญคุณที่ฉันเลี้ยงดูมาไม่มีเลยในจิตใจเขาแม้แต่น้อย เขาเป็นคนหมันไม่มีท้องเมื่อไล่ฉันหนีแล้วเขากลับมีท้องตั้งครรภ์เป็นเหตุให้มหาชนทั้งหลายเห็นว่า คนชั่วทำไมถ้าหากว่าเขาชั่วจริงๆเขาจึงมีท้องจึงหนี
ดูคู่เจาะครับผม
แสดงว่าความยุติธรรมจริงๆในโลกนี้ไม่มีแล้ว ถ้ามิฉะนั้นเขาจะมีท้องหนีลูกทำไม
4 5
ข้าพเจ้าคิดเอาเองเช่นนี้จึงขอทำบุญอุทิศหาพระธรรมเพื่อว่าพระธรรมนั้นจะยังยั่งยืนต่อไปย้อนคืนมเกิดใหม่
4 6 4 7
ให้พระธรรมนี้ให้อาหารที่ฉันทำนี้เป็นปุ๋ยเป็นทักษิณานุปทานเพิ่มเติมพระธรรม
48
ให้มีเผ่าพันธุ์ได้เกิดมาในโลกใหม่
49 ครับผม
ฉันน้อยใจเหลือเกิน ว่าไปร้องไห้ไป พระอินทร์นี่ก็บอกว่า
56
ป้าเอ้ย ลูกสะใภ้คนใดไล่แม่ย่าหนีจากเรือน ลูกชายคนใดไล่แม่หนีจากเรือน
57
หลานเล็กๆที่เกิดมาอยู่ณที่ใด บอกผม
58
ผมจะไปฆ่าให้เขาตายเป็นจุนมหาจุนธรรมะยังอยู่ในมือผมนี่
59
ว่าแล้วก็ชักดาบชี้ไปที่ต้นไม้
67 ครับ
ต้นไม้ก็ระเบิดโคมลุกไหม้เป็นไฟ ขาดสะบั้นลง ผมมีฤทธิเดชขนาดนี้
68
พระธรรมอยู่กับผม ผมจะไปฆ่าเขาให้ไม่ต้อง
69 เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับวันนี้เป็นวันพระนะครับผมนะครับ
ไปทำบุญไม่ต้องน้อยใจ ฆ่าทั้งลูกสะใภ้ฆ่าทั้งลูกชายฆ่าทั้งหลาน
พระท่านก็เปิดธรรมะนะครับผม
พอพูดจบคำนี้
บ้านนอกก็เป็นอย่างนี้นะครับผมนะครับ
นางกัจจานีเข่าอ่อนสั่นลงแทบเป็นลม
ขออภัยด้วยนะครับผมยังไงก็
คุกเข่าลงก็โอ้ยได้โปรดเถิด
ถือว่าได้ฟังธรรมะไปในตัวด้วยนะครับ
ท่านผู้เจริญอย่าได้ฆ่าหลานฉันเลย
89 นะครับ
อย่าได้ฆ่าลูกชายของฉันเลย ยังไงยังไงเสียถ้าท่านจะสงสารก็ให้ฉันกับลูกชายกับหลานน้อยๆกับลูกสะใภ้ได้กลับคืนไปอยู่ด้วยกันให้เขารักสมัครสมานกันเถิด ถ้าจะฆ่ายังไงเสียก็ให้หลานฉันได้อยู่เถิดเห็นหน้า
กาชาด
พระอินทร์ก็เลยบอกว่านั่นแหละ ป้า ธรรมะไม่ได้ตายแม้จะตายไปจากใจลูก
พิเศษ
ตายไปจากใจสะใภ้ ตายไปจากใจหลานที่ไม่รู้อิโนอิเหน่แต่ธรรมะคือความเมตตาคือความรักอันซื่อสัตย์อันบริสุทธิ์ยังอยู่ในใจ
ปกติ VIP
ของแม่ของป้านี่เอง เวลาใดๆธรรมะยังไม่ตาย
นะครับผม
ถ้าธรรมะจะตายก็
มาดูครับผมเลขราชเน้นตัวไหนให้นะครับ
เมื่อใดแม่ไม่เลี้ยงลูก เมื่อใดพ่อไม่เลี้ยงลูกเมื่อนั้นแหละจงรู้เถิดว่าบัดนี้ ธรรมะกำลังจะตายจะสูญหายจะสิ้นพันไปจากโลก เดี๋ยวนี้
เลขราชเน้นให้
ธรรมะตายไปมากแล้วนะท่านสาธุชน
นะครับ
อาตมาพูดแล้วพูดอีกแม้เป็นภาษาไทยก็พูดภาษาลาวก็พูดในหนังสือลึกประสูนบ้านเรา
ครับ
เขียนไว้โบราณ
นะครับ
ศาสตร์ประเภทเสี่ยงอาคมใหม่ที่มาถึง
57 58
เขาสิหูธรณีดัน
59ครับผม3คู่เจาะนะครับ FC
คำกุมภกรกำหกโกตายเจอโดดเดี่ยวตะเมนขาคนค้อน
แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ท้ายนี้ เลขนาคราชก็ขออวยพรให้ทุกท่าน
ศาสตร์ประเทศเสี่ยงอาคมใหม่ที่มาพญาเวท
โชคดี รวย รวย
เตรียมเข
รวยรวยครับผมสวัสดีครับ
ต เขาจะดำดินดันเม